เปิดภาพนาทีกันต์ กันตถาวรถูกคุมตัวถึงสอบสวนกลาง จากกรณีพนักงานสอบสวน บก.ปคบ.นำพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับผู้เกี่ยวข้องในคดีดิไอคอนจำนวน 18 ราย อาทิ นายวรัตน์พล วรัทย์วรกุล หรือบอสพอล นายยุรนันท์ ภมรมนตรี หรือแซม นางสาวพีชญา วัฒนามนตรี หรือมิน และนายกันต์ กันตถาวร 3 ดาราศิลปินที่มีตำแหน่งระดับบริหารของบริษัท ดิไอคอน กรุ๊ป จำกัด รวมถึงเหล่าบอสต่างๆ ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ เมื่อเวลา 19:29 น.กันต์ กันตถาวรได้เดินทางมาถึงกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแล้ว และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ